คลิปนี้เหมาะสำหรับอายุ 18 บวก มีคำหยาบเยอะบ้างแต่ไม่ได้ด่าใครหรอกคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะครับผมเจฟนะครับผมและวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Point Blank นะครับผม มาวันนี้วันศุกร์ดีๆครับ ก็ต้องมาละเลงด้วยเลือดกันดีกว่านะครับ ต้อนรับวันหยุด <laughs> มาเริ่มกันเลยนะครับผมส่วนอาวุธ ผมจะใช้เจ้านี่ครับนี่ปืนนี้เลย อยากใช้มาก คืออะไรอ่านไม่ออกดูเอาเองแล้วกันโอเคเริ่มกันเลยครับ ด่านที่เราจะเล่นคือด่าน Ghost Town นะครับผมนะ ถ่ายเล่นๆครับไม่มีอะไรจะทำอยากถ่ายลง YouTube <laughs> มีอารมณ์ขึ้นมาก็อยากจะถ่ายแหละนะ ส่วนเสียงนะครับผมใช้เสียงมาตรฐานนะครับผมนะ ไม่ได้ใช้แล้วเสียง VR Soul นะครับนะเพราะไม่ได้เล่นบ่อย มาด่านนี้ชอบสไตล์นี้เลย เรียบร้อยเก็บเลย headshot มา โหทีมเราจะได้เปรียบนะครับนะเดี๋ยวถ่ายแค่2แมปแล้วกันนะครับ2แมปเลย ก็คือรอบนี้แล้วก็รอบหน้านะครับ ก็พอ โอ้โห หลับไปเลย <laughs> headshot เย้เค ไม่ได้อะไรเลย ต่อ มา โผล่มาเจอจ๊ะเอ๋หลับเลย เฮ้ย อะไรครับ หลับสิครับ หลับสิ <laughs> หน้าตาดีครับระเบิดอ้ายเหี้ยโอ้หลับ <laughs> ไม่ต้องให้ทันตั้งตัว เอาเลยเอาเลย นะครับนะวันศุกร์ดีๆต้องละเลงด้วยเลือดนะครับต้องละเลงด้วยเลือด นะมีเวลาว่างๆก็ถ่ายคลิปลงซะ โอ๊ย หลับไป เฮ้ย รอดได้ ยิงหลับไม่ไหวแล้วเลือดน้อย อยู่ที่6นะครับตาย3ฆ่า3เท่ากันเลย กากหน่อยโทษทีไม่ได้แตะนาน โมเตลรั่วกับทอยบอลนี่แหละ โอ้โห โอ้ยเหี้ยตกใจ เหี้ยตกใจฮะเอาเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวจัดให้ มาไงอ้าวไปเก็บซะแล้วโอ้โห มาทันตั้งตัว รอถ้าตกใจเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย นี่เก็บไปเก็บสักคนนึงก็ยังดีแหละเว้ย มา ระวังปืนระเบิดให้ดีเฮีย โอ้ย หลับเลย โดนสไนสอย หัวขาดหัวขาดครับพี่น้อง ผมกลับมาใช้เสียงมาตรฐานนะครับผมเฮ้ยมาทำไมเนี่ยโอ้ เหลือ14เลย กำ เอาแล้วไงวัยรุ่นเซ็งเลย วัยรุ่นเซ็งเลย เย่ตายเลย <laughs> โอ้โห triple kill เลยเฮียได้ไป3หลับอย่างหน้าตาดีเหมือนเดิม ใช้ไปไรเฟิลจู่โจมภารกิจ เดี๋ยวปืนคู่นั้นเดี๋ยวค่อยเก็บไปใช้ทีหลังแล้วกันถ้ามีเวลาว่างจะเล่นเว้ย มาทำไม ตาซ้ำอีก คือมันจะโผล่ออกมา โอ้โหหลับเลย AK นี่หว่า เจ็ดโด อะไรจะเอาโอ้จะล่อปืนกู โอ้ จัดไป ไม่ว่าหรอกครับ เบอร์นี้ขึ้นชื่อว่าแม่งชอบเลยนะโคตรชอบเลย ทำให้ผมยิงแม่นนะ ยิงแม่นนะ โอ้ศพ ศพครับศพเฮ้ย ยังไม่ตาย ไงจะรอดไหม เอ้ยเชี่ยระเบิดโอ้โหไม่ทัน มายังไงจ๊ะ เราเป็นหน้าตาดีเหมือนเดิมครับผมนะแล้วตอนนี้ก็มีด่านใหม่นะครับผมด่านนี้มีชื่อว่าไทเปมอลนะครับนะ เป็นด่านในห้างสรรพสินค้านะครับเป็นด่านใหม่ใน Point Blank ไปเล่นกันได้นะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันเลย เล่นโค้ดพานี่แหละนะ พอมีคนเล่นมั่งคนเยอะหน่อยสนุกดี เอาเสียงเอฟเฟกต์เกม Point Blank มาใส่ Toy War นี่มันเมื่อนั้นน่ะ <laughs> โอ้ยเฮียมีดมาหลัง อะไรวะเนี่ยตกใจครั้งที่สองโอ้ เอาหนูกลัวเลย <laughs> โอ้พระเจ้ากากมาก ตายสิเว้ยโอ้ โดนแย่งเก็บอีก ระเบิดเลงด้วยระเบิด ฉลองด้วยระเบิดเอาไป
Blue team win.
ชนะครับผม <laughs> ไม่ได้ฆ่าได้แค่นี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวหาห้องอื่นมาเล่นก่อนนะครับผมนะแมตช์ที่2นะครับนะ เดี๋ยวมาครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกห้องนึงแล้วนะครับผมนะใช้โหมดนี้เลยครับนะ เป็นโหมดที่เป็นด่านที่ฮิตกันมากเลยเดี๋ยวเราจะเล่นกันต่อเลยครับผม ไปวันศุกร์ต้องละเลงด้วยเลือดนะครับนะ <laughs> ทอยวอลไม่ค่อยแตะเว้ยเดี๋ยวเล่นจบไปแตะแล้ว มาต่อกันเลย โอ้ย เนี่ยด่านนี้เป็นด่านที่ ชาวทอยวอลเอ้ย เกม Point Blank นี่จะชอบเล่นมากเลยที่ด่านนี้นะครับ เจอกันได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆเอ้ยระวังระวัง ระวังครับเอ้ยเอ้ย นะ ไม่ตายวะ <laughs> ไม่ยังไงเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว ศพแรกเอ้ยเอ้ยอย่า ไม่ให้เป็นศพหรอกเนี่ย อย่า เอ้ยมายังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหลับเลย AK อีกแล้ว เอี้ยงระเบิดเต็มหน้า ต่อ นะครับนะเราเล่นแค่2แมตช์พอนะครับนะเล่น พอวอเดี๋ยว จะเติมแล้วเพราะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่เนี่ย16แล้วใช่ไหม ก็นั่นแหละครับ วันที่16ก็ หลังที่16ก็มีชุดอีกชุดหนึ่งแล้วก็ปืนเลเซอร์นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ได้500เล่น600เลยจะได้ ครั้งนี้ต้องให้ได้ลูซี่อ่ะ นะเอ้ย เรียบร้อย double kill เลยพี่น้องเอ๋ย ผมกลับมาใช้เสียงเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะไม่ใช่เสียงประชาชนนะครับ นะครับนะ เอ้ย โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวครับเลือดเหลือน้อยแล้วไม่ไหวจริง นะเอี้ยงระเบิด ภารกิจผมก็สำเร็จหมดเลย <laughs> โอ้โหเจ๋งเลย นี่ไงกลับไปภารกิจเสร็จในด่านในแมปเดียวเลยเฮียเอเจ อุ้ยระเบิดเอ้ยปืน ไอสัตว์ระเบิด โอ้โหมาเป็นสองเอ้ยโอ้โหหลับเลยเจอ K1 <laughs> กากมาก ไม่ได้เล่นไม่ได้แตะนานครับผมไม่ได้แตะเลยแตะแต่ทอยวอลนี่แหละนะ เพื่อหลับ ระวังระวัง เออ เอ้ยอะไร headshot เรียบร้อยอีกเหี้ยยังมีอีก โอ้ยนี่ ไง เจอปืนอักเลยไม่ใช่ปืนอะไรนะ เอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่ไหว รู้สึกเยอะขอรับก่อน <laughs> รับก่อนเว้ย บายโชคดีเพื่อน หน้าตาไม่ดีเว้ย นะครับนะทุกคนหน้าตาดีหมดครับเอ้ย โหปืนแต่ปืนนี้หลับเลย ชัวร์เลยต้องเล่นปืนคู่แน่ๆ โอ้โห ไปฝั่งไหนดีเนี่ยโอ้โหระเบิด อย่าดีกว่าเดี๋ยวโดนกระสุนเจาะกะโหลกเฮ้ยอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปมาโอ้โหโอ้โหเฮีย โหเลือดเหลือหนึ่งเอาอีกแล้วโอ้โห เอาอีกแล้วเนี่ยเหลือหนึ่งอีกแล้วโอ้โหตาย เลือดเหลือหนึ่ง เยี่ยมมาก โอ้ แค่ตกตรงนี้ก็ตายแล้วแหละฮะเอ้ย เขายังชั่วหน่อย ไม่ไหว โอ้เลือดเหลือหนึ่ง ถ้าจะบอกว่าคนที่เล่นฮอลวอลว่าให้เลือดเหลือสี่เต็งเป็ดมากถามผมเถอะผมยังเหลือหนึ่งยังแย่กว่าอีกนะ หลับสิหลับสิโอ้โหหลับซะเอง โอ้จะเป็นพิษเป็นอะไรไม่รู้อ่านเองแล้วกัน ฆ่าเก้า ฆ่าได้เก้าตายเจ็ดยังดีละเว้ย วันศุกร์ดีๆต้องละเลงด้วยเลือด มาละ เจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์ เจอโจทย์หลับไปเลย โอ้โห มาจากไหนยิงเลยเจาะกระบาล โอ้โห โหเละเลยโอ้โหนี่ได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเป็นใคร ที่หนึ่งเป็นใครจ๊ะ ไอ้ยัง ไงต่อมาโอ๊ยโอ๊ยระเบิดสัตว์ รีโหลด โอ้ เอ้ย ที่สามฆ่า10ตาย8มา โผล่มาแล้วไงตายเรียบร้อย มามีใครอีกไหมนั่นไง เรียบร้อย โอ้โห เข้าไป headshot ไปเลย ใครอีกไหมโอ้โหเอาไปสองโอ้ไม่ไหวแล้วหลับเลย ฆ่าได้สี่ ฝีมือพัฒนาหน่อยเว้ยมา ไม้ฆ่าจริงซะดีๆ ถูกวะ โอ้ย นี่ไง โอ้ยเหี้ย มันมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โหมาอีกไม่ไหวแล้ว โอ้ ฝั่งนึงก็มี โอ้ ยังไงว่าลุมยิงชัดๆแต่ทอยวอนี่ลุมระยำเละลุมกินโต๊ะว่าได้ แต่จบแล้วนะครับ โอ้โหหัวขาดเอ็ดเค เฮ้ยฆ่าสักศพหนึ่ง นี่ทำกูเยอะไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่า
Headshot.
ตายเลยให้จอด เฮ้ยจบครับ
Blue team win.
แพ้ครับผมได้ที่3ครับ ได้ดีเว้ยได้รับของรางวัล <laughs> นะครับผมอ่ะ ก็ สนุกสนานกันไปนะครับผมนะ ก็ถือว่าเล่นกันขำๆนะครับผมนะ <laughs> ถ้าว่างๆก็จะมาเล่นและ Point Blank นะครับนะ ปืนเทพก็ยังมีอยู่เว้ยปืนนึงยังไม่ใช้ครับคือปืนพกคู่นี่แหละครับนะปืนเนี่ยยังไม่ใช้ครับเก็บเอาไว้ครับผมนะเอาไว้สะพาย <laughs> เอาไว้หาครับด้านใหม่ก็วันนี้ก็ไม่ได้รีวิวหรอกครับเพราะว่าเขาเล่นน้อยครับคือด้านใหม่เนี่ยเขาจะเล่นน้อยครับจะเล่นในด่านพวกเนี้ย แต่นี่คือยอดนิยมของชาว Point Blank เลยก็ว่าได้นะครับผมโอเควันศุกร์ละเลงเลือดก็จบลงแล้วนะครับผมขอให้มีความสุขนะครับนะในวันหยุดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวทอยวอนะครับนะได้เวลาจะสุ่มของแล้วครับผมนะของที่อภิมหายากยิ่งเป่งนะครับผมนะขอคูปองแค่17ก็จะลุกคาดแล้ว ได้แน่นอนลูซี่นะครับนะ แน่นอน <laughs> โอเคเวลาหมดแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมบายโชคดี fuck you very much yeah.